โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมลงลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืน สิบห้า ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สี่ โซนเอเชียนัดแรกของกลุ่ม บี นะครับซาอุดิอาระเบียเจอกับอินโดนีเซียครับเล่นที่เจดด้าประเทศซาอุดิอาระเบียเท่ากับซาอุได้เปรียบเป็นเจ้าภาพในกลุ่มนี้นะครับซาอุดิอาระเบียรอบที่แล้วรอบสามเนี่ยจบอันดับสามของกลุ่ม สี่ ครับผลงานชนะสามเสมอสี่แพ้สามเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านกับออสเตรเลียมาหนึ่งต่อสองทำให้ตกต้องมาเล่นในรอบคัดเลือกใน รอบนี้นะครับอักเวเรนากุนซือครับมีอาซานอัลทัมบาติคุมเกมรับตรงกลางก็มีสองตัวเก่งจากอัลฮิลาลนะครับโมฮัมเหม็ดคันโนกับซาเลมอัลดาวซารีกัปตันทีมมีซาเล่อัลเชรีครับกองหน้าไฟลัสอัลบูไรคานนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับอินโดนีเซียรอบที่แล้วเนี่ยจบอันดับสี่ของกลุ่ม สี่ ครับผลงานชนะสามเสมอสามแพ้สี่อยู่ในกลุ่มเดียวกับซาอุเลยครับเกมล่าสุดบุกแพ้ญี่ปุ่นมาเละศูนย์ต่อหกแพทริกไครเวิร์ดกุนซือนะครับก็มีตัวโอนตัวเล่นต่างแดนนี่เพียบครับริกกี้คัมบัวย่าโจอี้เปลูเปสซี่นะครับทอมเฮมาร์คคล็อกมาเซลิโนเฟอร์ดินานโอเลโรเมนี่พวกนี้ครับรอบที่แล้วรอบสามก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันปรากฏว่าซาอุเปิดบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง บ้านอินโดอินโดชนะ สองศูนย์ ได้ซ้ำครับก่อนเกมเขามองอินโดนีเซียเป็นต่อเยอะพอสมควรเหตุผลเพราะว่าเล่นในเจด้านะครับซาอุได้เปรียบเรื่องสภาพแวดล้อมเล่นในบ้านแม้แต่พี่เจตดูแล้วไม่ง่ายครับเพราะว่าอินโดนีเซียชุดนี้ก็ตัวเล่นในยุโรปหลายคนนะครับยิ่งตามเงื่อนไขซาอุต้องยิงสองยากเกินไปครับวัดใจอินโดนีเซียนะครับพี่เห็นมองว่ามีมุมเสมอได้หรือถ้าจะแพ้ก็แพ้เต็มที่ประตูเดียวไม่เกินนี้ครับให้เชียร์ทีมชาติอินโดนีเซียเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย